สวัสดีครับผมพบกับผมตะวัน Channel ตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม evangelion นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมก็จะมาเล่นเกม evangelion บอกแล้วเป็นเกมเก่าที่ผมคิดถึงนะครับ เลยจะมาเล่นกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมกันด้วยนะครับ ผมก็จะมารีวิว เอ่อ อี วา ยู อาร์ ตัวนี้เลยนะครับ ก็ เป็น อี วา ศูนย์สอง ไม่รู้ร่างอะไรแล้วจำไม่ได้ผมก็ไม่ได้ดูนานแล้ว ก็จะมารีวิวกันนะครับ นะ เออ ไปดูกันครับ ก็จะมารีวิวกันนะ เกมนี้เป็นเกมเก่าแล้วจริงๆอ่ะเออนะครับเผื่อใครสงสัยนะผมก็จะมารีวิว skill มันด้วยครับ แล้วก็จะมารีวิวเกมนะครับ ก็เกมนี้มีชื่อว่า evangelion นะครับ ไปครับ เจเค โคตรโหดเลยว่ะ โอ้เก่งอยู่นะ นี่ครับ โคตรตึง <laughs> ทำไมกูดูชิวจังวะ จะแวบไปเลยครับ แวบไปแวบมาได้เลยเออเจ๋งดีอ่ะ ไปครับรีบรีบไปแล้วก็ไปสวยพี่สวย เว้ย ไม้ตายไปครับ ตูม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  เรียบร้อยครับ แห้งไปเลยชนะแล้วครับผม ถ้ามีคนชอบเกมนี้ผมอาจจะทำคลิปสอนโหลดก็ได้นะครับ ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ได้ไปสิบเพจนะ ไปครับ ดันตึงๆอะครับทุกคน ไอ้มันหนีกู skill ไม่ดี เรียบร้อยครับ เย้ไอ้เหี้ย skill โคตรโกง เรียบร้อยครับ จะมารีวิว อี วาย อีกตัวหนึ่งนะครับ เผื่อใครอยากเห็นนะ ก็เป็นศูนย์สอง เออ เออ ก็จะมารีวิว รีวิวร่างนี้นะครับ บอกเลยว่า เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์กันนะ เออ ให้จะรีวิวให้ดูนะครับ ไปครับ ตอนนี้ผมชอบ เอฟเฟกต์มันมากกว่า มันสวยกว่านะ ความคิดเห็นผมนะ นี่ครับ มันจะเป็นการข่วนนะครับ การ เนี่ยโคตรเท่เลยอ่ะทุกคน แม่งโคตรเท่ ไอ้ช่า ฟันไปเลยอ่ะ แม่ง แม่งฟันแบบ ฟันแบบไม่สนโลก ตุ้ม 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 เป็นอีวาหมาบ้า ไม่ใช่อีวาหมา บ้าไปแล้ว ฟันไปเลยอ่ะ นี่ไงผมเจอร้านบอสแล้วทุกคน ไออีวาหัวเห็ดนะ หัว หัวเห็ดพ่อง เห็ด ตบไปหนึ่งตัวแล้ว บอกว่าชิวนะครับ อีวาอีกตัวนึงด้วยนะครับ ก่อนจะปิดคลิปไปก็นี่เป็นเล่นให้ดูคร่าวๆนะ ก็เป็นอีวาของ คาโอรุนะครับ มารีวิวกันนะครับ ตัวนี้ก็ผมก็เพิ่งได้มาด้วยนะครับ ก็ไม่เก่งไหมนะ แต่เท่ดีนะครับ ลองเล่นดูนะครับ เกมนี้จริงๆนะผมเล่นในเซิร์ฟจีนนะครับ ที่เห็นว่ามันอยู่บนจริงๆเกมนี้ปิดไปนานแล้วในเซิร์ฟอังกฤษอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าผมเล่นในเซิร์ฟจีนมันยังไม่ปิด จีนนะเซิร์ฟจีนเปิดให้บริการตลอดไม่ปิดเออ เห็น skill โคตรเท่อะโคตรโอ้โห นี่ครับเป็นเป็นอนิเมะเรื่องนี้ด้วยนะเผื่อบางคนไม่รู้นะ ไปครับ ว้าวเวอร์เวอร์เวอร์แตกไป อุ้ย อันนี้เป็นตัวฟรีนะ อุ้ย มันมีไฟฟ้าช็อตอะ เรียบร้อยครับ โอ้ เฮีย damage เถื่อนเกิน อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะ ของมันสวย เรียบร้อยครับ มันน่าจะออกเหมือนสายแครี่เลย ที่ไม่ถึงกิกนะครับ ประมาณเก้าเมกมั้งครับ ประมาณนั้นนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บายครับผมนะ อ่าครับผมก็ขอบคุณที่มารับชมมากนะครับ อืม บายครับ